โอกาสที่ดีมาก โอกาสที่ดีมาก ปีนี้ การเข้าวัด ปฏิบัติกิจ ทำบุญตักบาตร บริหารส่วนตำบลเกาะช้างคือท่านนายกทองสุขใจมีครับ เป็นประธานเพราะว่าเป็นประธานอบตเนาะประธานอบต เข้าใจอยู่เนาะช่วงนี้ระยะนี้นะฮะ เขาก็เข้าใจอยู่ต้องทำความเข้าใจกับ ศรัทธาชาวบ้านเรามากๆเลย
เฮ้ยเป้าหายดียัง
เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายประสงค์ หล้าอ่อนในอำเภอแม่สายนะครับจุดธูปถวาย พระรัตนตรัยนะครับผม
ท่านปลัดก็มานะฮะท่านนายอำเภอติดภาระ ได้ไม่เป็นไรนะ ตามสบาย
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตติยัมปิอิมังโอตานะ ตังอัฏฐายะ สุขายะยาวนิพพานะสังวัตตันตุ ตังอภิปูชยามา อะระหังปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะ เชิญทุกท่านสมาทานศีลห้าพร้อมกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขานาถาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธั
พุทธังสรณังคัจฉามิ ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
ชราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐา
มาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มา สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะปุริสธรรมสารติสัทธาเท โนสังโฆ อิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุงคลารณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติภาหุนาจิตวามุนินโทตันเต สุเทชยมังคลานิ อิทภารวันตังอิติปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตสสะ เตชยมังคลานิ วานากาตมุตลังอิวคาปินิยาจินจายตุทวัจนัง มาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท พุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง
หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร ทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สายนะครับถวายรูปที่หนึ่งนะครับ สองนายทองสุขใจพิทักษ์ นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะช้างถวายสามเณรรูปที่หนึ่งนะครับ นางวนิดา หล้าอ่อนนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายถวายสามเณรรูปที่สองนะครับนายสุวิทย์แสนรัตน์กำนันตำบลเกาะช้างนะครับถวายสามเณรรูปที่สามนะครับขอเรียนเชิญ
ท่านเป็นคนที่นี่
เป็นคนที่นี่เลยครับ
เข้ามาผมอายุสมัยก่อน
ก็
64
ปีนี้ 64 จะเข้าช่องนี้ ต่างๆได้มีโอกาสได้เข้าวัดปฏิบัติกิจของการเป็นพุทธศาสนิกชนที่นี่ นั่นคือโครงการอำเภอคุณธรรมอำเภอแม่สาย ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะก็จะมีต่อไปอีก ซึ่งการกระทำในคราวครั้งนี้นั้นก็ได้รับความเห็นชอบจากท่านนายอำเภอเป็นหลัก พร้อมด้วยผู้นำชุมชน ที่เห็นดีเห็นพ้องด้วยกัน ที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชน ในยุคของความ กำลังวุ่นวายในด้านจิตใจก็คือความโรคภัยไข้เจ็บในคราวครั้งนี้ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เราท่านทั้งหลายที่มาอยู่ตรงนี้ได้นั้น ก็เพราะเรานั้นมีสิ่งที่ดีๆอยู่ร่วมกัน ก็คือความตั้งใจที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แม้ว่าภารกิจธุรกิจธุรกรรมต่างๆของท่านทั้งหลายนั้นอาจจะมีมาก โดยเฉพาะท่านนายอำเภอแม่สายเป็นอำเภอชายแดนนี้ มีปัญหาหลากหลาย ที่ท่านจะต้องอยู่มากที่ท่าน มีเวลาที่ จำกัดในสิ่งที่ทำท่านก็สามารถปลีกเวลามาแสดงถึงความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นมงคลอย่างยิ่งเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะราโสยถา มณิโชติลาโสยถาสัพเพติโยวิวาจันตุสัพ เวนัสตุ
สุนันตุคนโตเยเทวาสัทธาหุนตุสัพพะ นังสุขีอัตตา
พ่อหลวงแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระ ศีลแรกนะครับ ของเข้าพรรษาของปี นี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับพี่น้องชาวแม่สาย ในช่วงวันพระนะครับช่วง3 เดือนของเข้าพรรษานี้นะครับ ก็จะหมุนเวียนไปทุกตำบลนะครับ ก็อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกนะครับว่า เราจะได้มีโอกาสได้เจอกันในช่วง ทำบุญนะครับเป็น พุทธธรรมกะนะครับเป็นพุทธศาสนิกชนในการที่ดูแลนะครับพุทธศาสนาของพวกเรานะครับ ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ที่มันยากลำบากนะเราก็มีที่ยึดเหนี่ยวทางใจโดยเฉพาะ พุทธศาสนาคือศูนย์รวมของพวกเราในการที่เราจะ ได้มีโอกาสได้เจอกันบ้างนะครับ ในสถานการณ์ที่มัน เป็นอย่างนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าแม่สายเรา ก็ลำบากเช่นกันนะครับ เช้านี้ผมก็ เป็นวันหยุดนะวันนี้วันอาทิตย์เลยครับพี่น้องที่ขนส่งสินค้า ถึงแม้ว่าเราจะมีโรคระบาดแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเราก็ต้อง คู่กันไปด้วยถ้างั้นเราจะอยู่ไม่ได้นะครับ มันก็เป็นจิ๊กซอว์ในพี่น้องของพวกเราอยู่นะครับจนก็จะลำบากนะครับก็ยังมีมาตรการในการที่จะควบคุมดูแลให้ส่งสินค้าได้อยู่ในมาตรการนี้นะครับ นะถึงแม้ว่าบางคนก็อยากเรียกร้องปิดเลยปิดเลย ปิดได้แต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบพวกเราเนี่ยแหละนะครับเรื่องสั่งปิดสั่งง่ายมาก สั่งปิดปุ๊บเนี่ยก็เดือดร้อนทั้งสองประเทศอีกนะก็จะมีปัญหาตามมาหลายๆเรื่องนะครับ ทางผู้บัญชาก็พยายามที่จะ ให้มันอยู่ด้วยกันได้ทั้งแนวชายแดน นะครับไม่เฉพาะที่แม่สายเราที่เดียวนะครับ แล้วเรื่องการสินค้าส่งออกก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเราต้องมีมาตรการเรื่องสาธารณสุขควบคู่ไปด้วยนะครับวันนี้ก็จะให้ทาง เจ้าที่ทุกส่วน นำรถ ตู้รถสินค้าไปทำความสะอาดที่หน้าด่านช่วงเช้าเนี่ยนะครับช่วง9 โมงนะเพื่อที่จะมีมาตรการในการที่จะดูแล นะครับเพราะว่า ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเราสามารถคุมได้เกือบหมดแล้วนะเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ๆหลายคลัสเตอร์แล้วแต่ว่าเราก็สามารถช่วยกันโดยพี่น้องอสมเนี่ยก็เหนื่อยนะพ่อบอกเหนื่อย และเกาะช้างก็ มีเหมือนกันนะ แต่เดิมทีไม่มีนะแต่พี่น้องแอบมานะ แอบมาแล้วก็หลอกบอกว่าไม่ได้มาจากฝั่งโน้นสอบไปสอบมาก็ อยู่ฝั่งโน้นแหละแอบมา ตอนนี้เราเชื่อได้ว่าคนที่ข้ามมาเนี่ยติดเชื้อเกือบทั้งหมด ล่าสุดเนี่ยนะ พี่น้องคนไทยที่อยู่ฝั่งโน้นประมาณก็ เป็นร้อยเหมือนกันนะ ก็ยังติดเชื้ออยู่ ก็ยังกลับไม่ได้ก็มี ก็คาดว่าวันพรุ่งนี้นะจะมีการส่งกลับอีกประมาณสัก10 เกือบ20 รายนะ พี่น้องฝั่งคนไทยที่ ไปทำงานฝั่งโน้นนะครับเมื่อวานเราก็มีการ อำนวยความสะดวกพี่น้องฝั่งเมียนมาที่อยู่ใน การควบคุมของเราเนี่ยก็ส่งข้ามไปประมาณสัก60 รายเหมือนกันนะอยู่บ้านเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ ประสานงานส่งกลับข้ามไปแล้วเมื่อวานนะฮะนะอันนี้ก็ได้นำแจ้งสถานการณ์ในบ้านเราให้ทราบนะครับนะของเราก็ ล่าสุดก็มีการเตรียมพื้นที่สำหรับพี่น้องแต่พี่น้องที่คาดว่าจะกลับเข้ามา ในเชียงรายมีประมาณสัก 2,000 รายนะ ในภาพรวมเชียงรายนะ 2,000 รายในของเราเนี่ยตอนนี้มาแล้วประมาณ สัก 400-500 คนละ ก็กระจายกันทุกอยู่ทุกอำเภอแต่ว่าเราก็มีมาตรการควบคุมดูแลอยู่นั้นพวกเราไม่ต้องไปรังเกียจนะว่าพี่น้องมาแล้ว นั่นแต่นี่ไม่ต้องเรามีมาตรการเรื่องการดูแลอยู่ นั้นก็ต้องให้ความรักความเข้าใจความเอ็นดูซึ่งกันและกันในสถานการณ์อย่างนี้เราต้องดูแลกัน นะไม่ใช่ว่า รังเกียจผลักดันผลักไสไล่ส่ง นึกว่าวันหนึ่งเป็นเราเราจะทำยังไงถ้าถูกขับไล่อย่างนั้น นะหรือนึกว่าเป็นญาติเราเราจะทำยังไง นั่นก็อยากให้พวกเราทำความเข้าใจพวกเราในภาพรวมทั้งอำเภอ นะผมก็ไม่อยากเห็นว่าเอ๊ะเราจะเอาตรงนี้เราคิดว่าเหมาะสมแล้วเราก็ต้องดูแลกันไปนะครับ นะงั้นก็ต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันนะบางครั้งอาจจะถูกต่อต้านจากพี่น้องชุมชนอะไรต่างๆนะผมคิดว่าคงเข้าใจนะอยากฝากท่านพวกเราทุกคนช่วยกันดูแล ที่เกาะช้างก็ไม่มีปัญหานะท่านนายกนะ ในห้องมาเราก็เชิญทำงานเต็มที่นะเกาะช้าง ถึงแม้เราจะเป็นชายแดนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากเพราะว่าบ้านเราเป็นชายแดนนะ นั้นใครจะผ่านเข้าผ่านออกเนี่ยก็ไม่พ้นบ้านเรานั่นแหละ ของดีข้ามไปก็ไม่มีปัญหาชื่นชมของไม่ดีข้ามเข้ามาหรือข้ามออกมาเนี่ยก็ถูกต่อว่าพวกเราไม่ค่อยกันดูแล จริงๆแล้วเราก็ดูแลกันมาตลอดแต่ว่า มันหนีไม่พ้นเพราะว่าเราเป็นพื้นที่แบบเนี้ย นะ ของไม่ดีเข้าออกแม่สายนี่ก็ โดนตลอดนะพวกเราก็โดนเหมือนกันผมก็โดนท่านผู้ว่าก็โดนนะนั่นก็ฝากกันดูแลนี่นะครับโดยเฉพาะเรื่องสิ่งที่ของผิดกฎหมายนะครับตอนนี้เรื่องคนก็ต้องห้ามนะถ้าในการปกติเราคงดูแลกันได้นะพี่น้องชายแดนที่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพี่น้องเรานะข้ามไปข้ามมา ในห้องที่ผ่านมานักเรียนเราก็ข้ามมาเราก็ดูแลกันอยู่แล้ว นะแต่นอกสถานการณ์ช่วงนี้ก็ต้องขอกันนะ เพราะว่าเราต้องป้องกันเชื้อโรคก่อนอันดับแรกอันดับสองของผิดกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดนะ บ้านเราก็ยังมีอยู่นะมันก็ฝากพวกเรานิดหนึ่งนะก็เป็นหูเป็นตาพวกเราช่วยกันนะ ทางทหารผู้กองเคยก็นั่งอยู่นะก็ดูแลกันอยู่ นะก็ช่วยกันนะทหารก็ เป็นที่พึ่งของพวกเราหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่อง พวกเรานอนหลับทหาร
เกษตรบอกว่าติดแน่นอน
โอเคไม่ได้ออกฉาก ไม่เคยออกฉากมา